สวัสดีครับ ส่งงานลูกค้า ตัวนี้บีบีกันนะครับ รุ่นนี้รุ่นไม่ค่อยได้มาเลย เพราะว่าน้อยมากปืนน้อยมาก เอ็ม ยี่สิบสี่ A&K นะครับ A&K นะครับ นั่นอยู่ ดูให้ดีมันมีหลายรุ่นนะ เอ็ม ยี่สิบสี่ มี Snow Wolf มีจีนกง มี A&K มี ของไต้หวันอ่ะอีกรุ่นหนึ่งอ่ะ มาสามสี่รุ่นอ่ะมาเยอะมากแต่ตัวนี้เป็นรุ่นของ A&K นะ A&K ตัวนี้ได้เปรียบตรงที่กระบอกสูบ ยี่สิบสอง นะครับไอ้ยี่รูในยี่สิบสอง โตนอก ยี่สิบสี่ แล้วก็ยาวยาวมากลมดีมากๆเลยนะเนี่ยลูกสูบเขาจะยาวมากเลย ลูกสูบยาวกว่านะครับ ยาวกว่าศูนย์สามนะครับเนี่ยอยู่ เนี่ยเทียบไปดูเลยนี่ มีลูกสูบแต่งนะครับเห็นไหม ใส่ไปแล้วนะสูบแต่งเดี๋ยวเทียบกับลูกสูบศูนย์สามให้ดูนะนี่แหละลูกสูบศูนย์สาม นี่เห็นไหมนี่มันสั้นกว่ากัน นี่ลูกสูบศูนย์สามเนี่ยสั้นกว่าของของของเอ่อ เอ็ม ยี่สิบสี่ เอ็น เค ตัวนี้เป็นลูกสูบแต่งใส่ไปแล้ว แล้วก็ guide rod ของเขาก็เป็นเหล็กนะครับ แต่เป็นรุ่นเจ็ดมิลเราเปลี่ยนเป็นรุ่นเก้ามิลให้แล้ว แล้วก็เปลี่ยนพวกชุดแม่นก็จะมีพวกขากดเนี่ยขากดพลาสติกนะแล้วก็ยาง hop ก็เปลี่ยนเป็นตัวแต่งยาง hop แต่งอา hop ขากดแต่งอลอย ร่องใหญ่นะครับ เป็นขาใหญ่แล้วก็บูทประคองท่อเราใส่หมดแล้วนะครับนี่นะนั่นอยู่นะ ตัวนี้นะเราทำสูบลื่นไม่ได้นะครับ มันไม่มีบูทประคองท่อบูทเอ่อบูทประคองลูกเอ่อกระบอกสูบไม่มี ไม่มีนะครับ <laughs> มันทำสูบลื่นไม่ได้ ก็ได้แค่ล็อกปกติแล้วก็ลื่นดันดันพอได้ลื่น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 พอพอกับปกตินั่นอยู่นะ ตัวนี้เน้นเน้นนั่นแม่นนะครับนั่นอยู่ท่อเขายาวนะครับห้าร้อยยี่สิบมิล นั่นดีดีเลยนะครับนั่นอยู่ยิงแม่นดีเลยนะครับนั่นอยู่เนี่ย มันมันทำสูบลื่นไม่ได้เลย เพราะว่ามันไม่มีมันไม่มีเอ่อบูทกระบอกสูบมันเลยทำให้ <laughs> ทำให้ตัวนี้ก็ เอ่อหกสี่ศูนย์ <laughs> บุญ ตรงนะครับเช่นแล้วนะครับ ตรงนะครับนั่นอยู่ เดี๋ยวจัดการส่งกลับให้นะครับขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ